พบกับข่าวบันเทิงค่ะ แฟนเขาเราเขินทำเอาเขินไปตามๆกันนะคะเมื่อก๊อตจิรายุชวนไปดูผีเสื้อที่ห้องนะคะช็อตนี้นะคะสาวๆตายกันเพียบเป็นระนาวจ้านะคะเอามาฝากกันนะคะหน้าตาเข้มคมจิ้มริมนะคะดูถึกบึกบึนนะคะสมเป็นชายชาติชาตรีชายชาติไทยจริงๆนะคะขึ้นแท่นเป็นพระเอกแถวหน้าเลยค่ะนะคะสำหรับสามีแห่งชาติของสาวๆนะคะหลายๆคนละค่ะแล้วก็สำหรับหนุ่มมาเท่นี้ค่ะก๊อตจิรายุนะคะตอนนี้ก็คือกำลังเป็นอ่า เป็นกระแสมากๆเลยนะคะกำลังมีผลงานละครดังนะคะคือกระเช้าสีดาทางช่องวันนั่นเองค่ะได้รับบทเป็นอัมพลค่ะนะคะก็กำลังครองใจสาวๆทั่วทั้งบ้านทั่วเมืองกันนะคะนะคะทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะคะล่าสุดก็ทำเอาสาวๆนะคะทั้งประเทศแทบละลายกันละค่ะหลังจากที่หนุ่มก๊อตนะคะได้ไปออกรายการชื่อดังทางช่องวันเนี่ยละค่ะนะคะซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่พิธีกรได้ให้พูดประโยคนะคะชวนไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหมจ๊ะอะไรแบบนี้นะคะในเวอร์ชั่นของคุณอัมพลนะคะ วี เอส เวอร์ชั่นก๊อตตัวเป็นๆตัวตนจริงๆของเขานะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะบอกเลยนะคะว่าช็อตนี้สาวๆเขินม้วนตัวบิดเป็นเกลียวกันแน่ๆจ้าการันตีรับรองว่าตาชิมาค่ะแม่นะคะเอาเป็นว่าอย่างไรก็ไปชมกันค่ะแล้วคุณล่ะชอบแบบไหนคะชอบแบบไหนมากกว่ากันเอ่ยดูคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนของหนุ่มก๊อตนะคะวันนี้โซเวลาก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก Entertainment ที่นี่บันเทิงด้วยค่ะนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำคัญมากค่ะเพื่อที่ทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารข้อมูลจากโซเฟลาค่ะวันนี้โซเฟลาขอขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้าขอให้มีความสุขนะคะกับการดูคลิปหนุ่มหล่อๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
พูดแบบนี้ด้วยความรู้สึกไหนฮะลองเขียนลองเขียนลองเขียนดูลองเขียนดูก่อนเชิญได้ฮะ
เอ่อ ผมว่าถ้าอำพลอย่างแรกอำพลจะตัดวรรคใหม่ก่อน
ตัดวรรคใหม่
ไป
อ่า
แล้วก็มอง
โอ้
อืม ดูผีเสื้อไม่กระพริบตา
ทำไมไม่กระพริบตาฮะ
ก็ ใช้คำว่า ตาไม่กระพริบแต่ในจินตนาการคือถอดกระดุมทีละชิ้นแล้ว นี้เราก็จะมาร์กไว้ว่าสายตาปลดกระดุม
โอเคโอเค
แล้วก็ที่ห้องผมไหมยิ้ม
ทำไมต้องยิ้มฮะ
ยิ้มเพราะว่า
เสร็จกู
เราเรามีความรู้สึกว่าแล้วยิ้มเนี่ยไม่ไม่ใช่รีบยิ้มนะห้ามแบบปักทันทีไม่ได้
ฮะ ไม่ได้
ให้รอยยิ้มค่อยๆแย้มออกมา แย้มออกมามันก็จะกลายเป็นว่า ไป ดูผีเสื้อที่ ห้องผมไหม
เออ
แต่ถ้าเป็นก๊อต
เออเฮ้ยก๊อตอ่ะ
ไปไหมดูผีเสื้อไหม ห้องผมในรถก็ได้นะ